ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้มาพบเจอกันที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ครับวันนี้จะพา FC ทุกท่านนะครับมาตรวจเช็คนะครับสินค้าของที่เราจะทำการจัดส่งนะครับเราจะจัดส่งไปยังจังหวัดน่านนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ไว้ใจนะครับคันนี้จะเดินทางไปยัง อำเภอ อะไรนะ อำเภออะไรเดี๋ยว ขอดูประวัติ ก่อน เราจะเดินทางกันวันนี้ครับ จะเดินทางไปยังอำเภอ ไปตำบล ศรีภูมิครับอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับเราก็จะเดินทางกันวันนี้ช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้คุณลูกค้าไม่มาตรวจเช็คนะครับให้เรารีวิวผ่านระบบ YouTube นะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าจะเข้าไปดูนะครับแล้วก็จะทำการชำระเงินนะครับแต่นี้เราจะไม่ได้รีวิวครับแต่คุณลูกค้าโอนเงินมาแล้วนะครับด้านหลังผมนี้เป็น SK 135 YY07 นะครับ SK 135 YY07 คันนี้แท็กใหญ่ทำสีใหม่หมดแต่ไม่มีระบบรายหัวเจาะนะครับตัวนี้กับราคาอยู่ที่ 1,450,000 บาทนะครับได้รถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับและที่แน่ๆคันนี้ไมล์ชั่วโมงมาน้อยๆครับกับไมล์ชั่วโมงที่ 3,500 นะครับคันนี้ไมล์ชั่วโมงอยู่ 3,500 สีสันทุกอย่างนะครับเราทำให้ใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานวางรองเท้าตะแกรงไฟส่องสว่างนะครับช่วงล่างเป็นไม้แท็ก70 เซนนะครับเสริมฟิล์มให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยและที่แน่ๆครับอันนี้เป็นลายใหม่แล้วนะครับเป็นลายรุ่นYY08 นะครับอันนี้เป็นลายตัวใหม่แล้วนะครับคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นลายตัวใหม่ก็จัดให้ครับนี่สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนภายในก็เก็บให้ใหม่หมดอีกแล้วนะครับทุกระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไส้กรองต่างๆเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ของเหลวเปลี่ยนถ่ายใหม่หมด นะครับตัวนี้จะไม่มีกระจกมองหลังนะครับเพราะน้องเขาจะมีเป็นกล้องมองหลังนะครับนี่มีกล้องมองหลังให้แผงข้างเจาะให้นะครับนี่ เจาะให้เช่นเคยครับดูปั๊มไฮดรอลิกโอ้สวยกิฟ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับเดิมๆครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะครับ นี่แล้วก็อย่างที่บอกไปครับ ระบบลายสติกเกอร์นะครับเป็นลายใหม่นะครับนี่นะครับท่านใดนะครับที่ซื้ออยากจะได้เป็นแบบลายรุ่นใหม่นะครับหรือว่าจะเป็นลายเดิมก็ได้นะครับเรามีให้ท่านเลือกนะครับมีทั้งลาย YY07 นะครับแล้วก็ YY06 แล้วก็ YY08 นะครับภายในสวยกิฟ นี่ มีตัวปรับ control นะครับรุ่นใหม่ๆนะครับ สวย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,450,000 บาทนะครับแล้วก็ ที่แรกน้องเข้ามาเป็นมุ้งกี4ฟันนะครับตอนนี้คุณลูกค้าต้องการเป็นมุ้งกี5ฟันนะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับก็เนื้อจุด้านในนะครับก็ 0.5 นะครับนี่เป็นมุ้งกีใหญ่เลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชสลักนะครับทุกจุดนะครับเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอุปกรณ์ภายในเก๋งนะครับล้างแอร์ติดฟิล์มเช็คระบบไฟฟ้าให้ท่านนะครับ pressure ตั้งใหม่รอบเครื่องเซตใหม่นะครับและที่แน่ๆระบบท่อไอเสียนะครับเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทำลิ้นใหม่นะครับปรับแต่งระบบDPF นะครับให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องห่วงครับซื้อรถจากบางนาไปนะครับใช้กันแบบยาวๆนะครับไม่ต้องห่วงว่าอุ้ยเดี๋ยวพี่ระบบเครื่องมีปัญหาไหมระบบท่อไอเสียมีปัญหาไหมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราเคลียร์ให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอย่างเช่นคันนี้นะครับทุกอย่างภายใน ใหม่หมด น้องอาร์มพาดูข้างในหน่อยเรา สวยๆกิ๊บๆ ภายลมภายในครับขันให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ระบบหน้าจอแสดงผลทุกอย่างโอเคเต็มร้อยติด สวิตช์เพิ่มขึ้นมา2ดวงนะครับ สวิตช์ไฟเลนกับสวิตช์ไฟบนหัวเก๋งนะครับอันนี้ติดแยกนะครับแอร์ฟิล์มทำให้ท่านใหม่และที่แน่ๆชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 3,556 ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ดูนะครับเพื่อเป็นพิธีนะครับว่าทำเสร็จแล้วมันก็แก้ไหมนะครับระบบต่างๆโอเคหรือเปล่า นะครับ ปรับแอร์หน่อยนะครับเย็นจัด ปรับเป็นโหมด high ไปเลย นะครับ อันนี้ผมเร่งที่สุดนะครับ นี่ ยกครับ โอ้ปืดปืดปืด ระบบ auto ทุกอย่างใช้งานได้หมดครับ เมื่อคืนฝนตกครับ โอ้ตอนนี้เร็วดีนะ แล้วก็ด้านข้างเรานะครับ 312E ที่จะเดินทางไปยังจันทบุรีครับเดี๋ยวรอให้หมดฝนครับเพราะคุณลูกค้าจะขึ้นบนเขานะครับ ก็ฝากจอดไว้ก่อนนะครับไม่มีปัญหานะจ๊ะ ส่วนคันนี้ครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,450,000 บาทนะครับทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้ อันนี้คุณลูกค้าให้จัดส่งให้ด้วยนะครับคันนี้ 1,450,000 บาทนะครับสวยๆปีใหม่ๆครับ ปี 2010 อันนี้ปี 2010 ปี 2015 เลยนะเนี่ยนะครับเป็นรุ่นใหม่ แน่ตักดินนิ่มๆแบบนี้ เสียงระบบสวิงนิ่มครับ นิ่มครับ สวย นิ่มดีครับ แล้วก็ รายการที่เราทำให้นะครับคันนี้ก็สีสันทำใหม่หมด นะครับแล้วก็พวกบูชสลักเก็บใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดมูกีบูมตาอาร์มกระบอกยกพูดง่ายคือทุกจุดครับ ที่เป็นระบบขยบขยื่นนะครับข้อต่อต่างๆเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกบูชพวกสลักจุดไหนที่ไม่ดีชำรุดเสียหายเคลียร์ใหม่หมดเลยนะครับหม้อน้ำล้างใหม่นะครับระบบ DPF นะครับปรับแต่งลิ้นให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยโปรแกรมเคลียร์เสร็จสรรพนะครับพูดถึงก็ไปถึงที่งานเติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานเลยนะครับรับประกันสินค้า1เดือนเต็ม นะครับระบบช่วงลงช่วงล่างเคลียร์ให้ท่านใหม่หมด นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับในระบบต่างๆนะครับทำให้ท่าน แบบเต็มร้อยกันเลยทีเดียวนะครับซื้อรถกับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าซื้อไปแล้ว นะครับต้องมาทำอะไรมันไหมไม่ต้องครับพี่เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยบุคลากรเรามีทีมช่างเรามีครับฝ่ายอะไหล่เรามีนะครับ เอาลงอะไหล่เรามีพร้อมนะครับของลงของเหลวนะครับระบบไส้กรองนะครับซื้อรถจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราไปนะครับจำไว้เลยครับหางาน อย่างเดียวกับหาเงินเติมน้ำมันนะครับระบบ service ต่างๆนี้เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเอาง่ายๆนะครับรถ1คันนะครับรถนำเข้ามาก็อย่างที่เห็นครับนี่จะมาเป็นแบบนี้พอลูกค้าทำการซื้อขายเสร็จปุ๊บเราก็จะทำการถอดหรือตรวจเช็คนะครับระบบต่างๆนะครับรวมทุกอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวกับระบบตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเราต้องทำอะไรไฟฟ้าก็ดีเซตใหม่รอบเครื่องตั้งใหม่ pressure set ใหม่ถังโซล่าไฮดรอลิกล้างใหม่ระบบซีลต่างๆมีรั่วมีซึมไหมทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆแบบนี้จะมีระบบถ้อยเสียมานะครับเข้ามาก็จะเป็นระบบ DPF นะครับเราก็ทำการ ปรับปรุงนะครับตรวจเช็คแก้ไขในจุดที่น้องเขาบกพร่องในจุดที่ว่าน้องเขายังไม่รองรับในระบบบ้านเรานะครับแต่ถ้าถามว่าเขาบกพร่องไหมไม่บกพร่องในระบบที่เขาใช้ในต่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับระบบต่างๆของเขาใช้งานมาดีแต่บ้านเรานะครับอากาศร้อนฝุ่นเยอะนะครับน้ำมันต่างๆก็มีส่วนนะครับได้มาตรฐานไม่มาตรฐานเขม่าเกิดขึ้นนะครับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับเราก็เลยทำการปรับแต่งระบบ โปรแกรมระบบถ้อยเสียให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ซื้อจากเราเติมน้ำมันโซล่ากับหางานอย่างเดียวครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้เมืองอุบลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจกิ้งก้างมาครับพี่ 085-8400788 ยินดีรับใช้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ